สวัสดีครับ อยู่กับช่อง popilandmark channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับ 1 วันก่อนวันประกาศผลจริงของ TCAS รอบ 3 นะครับ ก็เป็นวันที่เป็นวันแห่งคำตอบของเด็ก 64 นะครับ ว่าอนาคตของพวกเราจะไปอยู่ที่ตรงไหน ไปอยู่ที่ใด อยู่ในคณะใด ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 38 นะครับ ซึ่งเราจะรอดูว่าทปอ.จะประกาศผลก่อนไหม ประกาศจริงของทปอ.คือวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 นะครับ และในทุกๆปีก็จะมีเหตุการณ์ที่ทปอ.จะประกาศผลก่อนวันจริงนั่นเอง ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้จะเป็นวันที่เรามานั่งลุ้นกันว่าทปอ.จะประกาศก่อนไหม แน่นอนว่าตื่นเต้นมากๆทุกคน เพราะว่าอย่างว่าเนาะมันเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของชีวิตเด็กม.6 เลยอะที่กำลังจะเข้าสู่มหาวิทยาลัย ความรู้สึกที่เราสัมผัสได้เมื่อปีที่แล้ว พอมันถึงปีนี้ใช่ไหม ก็เลยรู้สึกว่าความรู้สึกเมื่อตอนปี 63อะมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเป็นความรู้สึกที่ดาวไหม ไม่ได้ดาวขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากกว่า แล้วก็มีความเครียดเล็กน้อย ก็คือเราไม่รู้ว่าผลจะออกมาตอนไหนกันแน่ ถ้าสมมุติว่าทปอ.ประกาศก่อน ก็อาจจะยังไม่เปิดดู ขอส่องทวิตเตอร์ก่อน <laughs> ทุกคนคือเราทำใจไม่ได้จริงๆ คือในใจลึกๆเราก็กลัวว่ามันจะผิดหวังใช่ไหม จริงๆปีที่แล้วอะคะแนนเราเลือกคณะไม่ได้ แต่ปีนี้คะแนนเราเลือกคณะได้ แต่ก็ต้องลุ้นมหาลัยว่าจะได้ที่ไหน ซึ่งเราใส่คณะครูไปทั้งหมด 10 อันดับเลยนะครับ ก็คือ all ครูเลยนะครับ ก็มาลุ้นว่าเราจะได้ที่ไหน ตอนนี้ 4 ทุ่ม 40 ละเดี๋ยวเราก็เลื่อนไถทวิตเตอร์ไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆยันเที่ยงคืน แล้วก็ทำอะไรเรื่อยเปื่อย รอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้าเที่ยงคืนเรายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็ขอนอนก่อนทุกคน <laughs> ขอนอนก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รอแล้ว โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นเวลา ตี 1แล้วนะครับ ก็เลยเที่ยงคืนมาชั่วโมงนึงแล้วเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรจากทปอ.ลุ้นตอนเช้าแทนนะครับ นอนแล้วก็ตื่นมาดูพรุ่งนี้แล้วกัน ครับฝันดีครับ Good night ไปแล้วนะ